สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะที่ติดตามทางช่อง YouTube ทอมือไหมสุรินทร์นะคะพี่ๆค่ะวันนี้อ้วนมานำเสนอเป็นงานสามตะกอทอมือนะคะพี่ๆค่ะงานสามตะกอทอมือนะคะขนาดผ้าอยู่ที่หนึ่งคูณสองเมตรนะคะพี่ๆค่ะอาบน้ำยาเย็บเก็บริมแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆเป็นงานคัดเกรด A เลยนะคะพี่ๆลายนี้เป็นลายร้อยดาวนะคะพี่ๆค่ะลายร้อยดาวสวยงามมากผ้านุ่มลื่นพริ้วมากๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจกดหนึ่งแจ้งรับได้นะคะในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่สองนะคะพี่ๆค่ะเป็นงานสามตะกอทอมือนะคะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะพี่ๆค่ะผ้าอาบน้ำยาเย็บเก็บริมแล้วสวยงามค่ะพี่ๆค่ะผ้านุ่มลื่นพริ้วมากๆค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ท้องผ้าลายโคมนะคะพี่ๆสวยงามมากลายเด่นคมชัดมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะบอกเลยงานคัดเกรด A ค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจกดสองแจ้งรับได้เลยนะคะ สองพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ผืนที่สามนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากค่ะพี่ๆผืนที่สามนะผืนนี้เป็นลายโบราณด้วยนะคะพี่ๆค่ะลายกระแสเบยนะเชิงด้านล่างจะเป็นเชิงบายสีนะคะพี่ๆค่ะเชิงบายสีท้องผ้าโดยรวมจะออกเป็นสีเขียวเหลืองนะคะพี่ๆค่ะด้านบนจะออกเป็นแดงเม็ดมะขามนะพี่ๆขนาดผ้าอยู่ที่หนึ่งคูณสองเมตรค่ะอาบน้ำยาเย็บเก็บริมสวยงามผ้านุ่มลื่นพริ้วมากๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจกดสามแจ้งรับได้เลยนะคะ สองพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ผืนที่สี่นะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานสามตะกอทอมือนะคะพี่ๆค่ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะพี่ๆผ้าอาบน้ำยาเย็บเก็บริมแล้วสวยงามค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะเป็นลายเครือช่อชบาเชิงบนล่างช้างนะคะพี่ๆค่ะท้องผ้าโดยรวมจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะพี่ๆสวยงามมากผ้านุ่มลื่นพลิ้วมากค่ะพี่ๆค่ะบอกเลยงานคัดเกรด A ค่ะพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจกดสี่แจ้งรับได้นะคะในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ผืนสุดท้ายนะผืนที่ห้าค่ะพี่ๆค่ะยังอยู่ในงานสามตะกอนะคะพี่ๆค่ะงานสามตะกอทอมือนะคะขนาดผ้าอยู่ที่หนึ่งคูณสองเมตรอาบน้ำยาเย็บเก็บริมสวยงามค่ะผืนนี้เป็นงานไหมบ้านนะคะพี่ๆค่ะงานไหมบ้านเส้นพุ่งเส้นยืนเลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นเชิงบนล่างค่ะตัวตรงกลางนะคะจะเป็นลายดอกมะเขือนะคะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเกือบดำเลยนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ผืนสุดท้ายผืนที่ห้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะกดห้าแจ้งรับได้เลยนะคะ สองพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆท่านใดสนใจนะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะพี่ๆค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ๆขอบคุณพี่ๆที่ติดตาม YouTube นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ